จำนำ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรติดตามรับชมครับฉากแรกพบกับนางเอกสาวสุดสวยในทีมงาน เธอกำลังมาเดินเล่นสูดบรรยากาศภายนอกเธอมีนามว่า ลูกตาลครับขอเสียงปรบมือให้กับลูกตาลด้วย อุ้ย สวยด้วย ลูกตาล เอาแล้วไปไหนแล้วน่ะ มาสิออกมาสิ เออ ค่ะ
โด เรมีโดเรมีซอลลา
สุดยอดครับ
ขอเวลาสัก3 นาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี พอจบเพลงนี้อย่าเพิ่งนี้ก็แล้วกัน
อะยังไงล่ะลืมเนื้อหรือไง
พอจบเพลงนี้อย่าเพิ่งนี้ก็แล้วกัน
ในขณะนั้น ที่ลูกตาลกำลังร้องเพลงสูดบรรยากาศภายนอกอยู่ได้มีหนุ่มบ้านนอกคนหนึ่งมาจากต่างถิ่นเขามีชื่อว่าอาตอมครับ
โอ้โห น้องสาว สวยจังเลย ชื่ออะไรจ๊ะ
แหมพี่คะน้องชื่อลูกตาลค่ะแล้วพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่ออะตอมจ้า แหมน่ารักอย่างนี้เนี่ยน่ามาเป็นของพี่จริงๆเลย
เอาแล้วครับ
แหมถ้าน้องน่ารักอย่างนี้เนี่ยพี่ก็ต้องมาขอแล้วละจ้ะ
ไม่ขอแหละจะเอาเลย
โอ๊ยไม่ได้นะจ๊ะพี่
และลูกตาลก็ได้ตบไปบนใบหน้าของอาตอมครับผม เขาเล่นอะไรกัน ชมกันไปเรื่อยๆครับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ โอ้ ไงบ้างครับ อาตอมจะทำยังไงติดตามรับชมกันต่อไปครับ
โอแม่สาววัยใส
เขาร้องลิเกแล้วครับผมมือครับ
มาอยู่ใกล้ๆตัวพี่ ให้เจ้าเป็นภรรยาพี่เป็นสามี
ยอด
มาเป็นของพี่โดยละม่อม โอแม่ลูกตา สาวสวย มาเถิดมาเป็นของอะตอม
น้องลูกตาลจะตกเป็นเมียของอะตอมหรือไม่ติดตามรับชมกันต่อไปในท้องเรื่องคู่จำนำ
ครับ
ในขณะนั้นเองได้มีพระเอกออกมาช่วยเหลือเอาไว้
อยู่เดี๋ยวนี้นะ
พบกับพระเอกสอนรามครับพี่น้อง
กราบขอบคุณครับเสียงปรบมือครับ
เฮ้ย เอ็งเป็นใครวะ
อยู่เดี๋ยวนี้เลย มาไล่ปั้ม สาวชาวบ้านดงตาลได้ยังไงกัน
นั่น
อ้าวแล้วเอ็งเป็นใครข้าเจอก่อนก็เป็นของข้าดิ
ไอ้หนุ่มหน้าตี เจอชงไปมา จะมาปั้มได้ยังไงกันมันเป็นวิสัยของลูกผู้ชาย
อ้าวพูดอย่างนี้มีเรื่องเลยมีเรื่องตึงตึง มีเรื่องนะเนี่ย
เอาสิมีเรื่องแน่
นี่เคยดูละครหรือเปล่า ตัวกูสู้พระเอกไม่ได้อยู่แล้วถึงสู้ไปก็เหนื่อยเปล่าอย่าสู้กันเลย
จริงด้วย งั้นศาลาก็แล้วกันนะ
<laughs> ไปแล้ว
ทำไมเขาเล่นง่ายจัง เอาแล้วครับ
โอ้พี่จ๊ะขอบคุณมากนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ เป็นหน้าที่ของผู้ชายอยู่แล้ว
น้องก็ซาบซึ้งใจจังเลยจ้ะพี่
วันนี้โชคดีนะ เจอขาวๆแต่หัวค่ำเลย
เจอขาวๆไอ้
เตือนกันนะแม่ตาหวาน
ปรบมือครับ
บ้านนา ไปหลงเมืองฟ้า หลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา อย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้าจะเสียใจ ลมเย็นบ้านเราดีว่าห้องแม่ มีพ่อ มีแม่พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้กลับมาเธอสามวัยก่อนดวงใจ จะเสียน้ำตาไอ้หนุ่มเมืองกรุงไม้ มุ่งมาหลอกแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันนักค่า กลับมาเธอการดา เสียเวลาอยู่ทำไม คนจนจนแต่ดีใจ มีให้เห็น โอ้แม่ เนื้อเย็นเจ้าจะได้ เทพีบ้านไพร เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร อยู่อย่างสบายใจเจ้ากลับเมื่อไร จะไป ขอ แต่ง
ในขณะที่เขากำลังจูสีกันอยู่ แฟนของพระเอกก็ได้ออกมา
พบกับน้องน้ำเพชรครับ
กบริ
โกโบริ
ทำอย่างนี้ได้ยังไง
ดูสิครับอะไรจะเกิดขึ้นติดตามรับชมกันต่อไป
มาได้ยังไงเนี่ย
คุณพระช่วยตะลิงพังชาวกะละมังตกน้ำ
โคม แกก็ว่าช่วยนะเนี่ย
เพิ่งไปทำครัวมาเหรอ
โมโหละสิ
โคไม่ได้
ลืมพี่โกไปเถอะ
โกโบริเหรอ
โกห้วนห้วน
แฮ่พระเอกบ้าเลยชื่อโกห้วน
กบริ
ไม่ใช่ใครนะพี่ไม่รู้จัก
แม่ลูกตาและคนงามมาแย่งสอนรามตั้งใด
เอาแล้ว
ระวังระวัง
พี่โคบริ มาหักหลัง มาลืมน้องอังได้ไง
โอ้ยน้องอัง ใครเนี่ย น้องอัง อังสุมาลินเหรอ
อังกอ
แกก็ว่านางเอกบ้าอะไรชื่ออังกอร์
ไปกินเลือดใคร
คู่แข่งไง
อ๋อคู่แข่ง
น่าตกใจนะครับน้ำตาล
พี่โกโบริ ทำอย่างนี้ได้ยังไง มันลืมน้องอังได้ไง
คุณก็มีหน้าที่ของคุณ ผมก็มีหัวใจของผม กลับไปเถอะแป๋ว
เฮ้ยเดี๋ยวคุณครับคืออะไรแป๋วๆเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ชื่อเล่นจ้ะ
ชื่อเล่นชื่ออีแป๋ว
จ้ะ
นางเอกบ้าเลยชื่ออีแป๋ว
ชื่อเล่นน้องอัง
กลับไปเถอะ
เลือกไม่ได้
กลับไปเถอะแป๋วนี่อยู่น้ำตาล
เลือกมาเลยจะเลือกใครหน้าอย่างนั้นกับหน้าอย่างนี้
แหมตัดสินใจยากเหลือเกิน
ทำไม พี่จะไปไหนไม่ได้นะพี่จะทิ้งน้องอังได้ไง พี่ต้องไปถ่ายทีวีกับน้องอังก่อน
ถ่ายทีวี
ไปถ่ายละครเหรอเรื่องอะไรอ่ะ
ทีวีจะขาดไปจำนำไว้ไปถ่ายก่อนไป
นี่แหละครับเป็นที่มาของท้องเรื่องคู่จำนำ
กราบขอบคุณครับเสียงปรบมือครับนี่ครับ เนี่ยครับพี่น้องปรบมือไว้ตอนนี้ช่างกำลังถ่ายอยู่ครับนี่
เล่นกันได้
ครับ
บ้านเราดีว่าห้องแอร์มีพ่อ มีแม่พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนต์จะร้องไห้ กลับมาเธอสามวัยก่อนดวงใจจะเสียน้ำตาไอ้หนุ่มเมืองกรุง มา